สวัสดีครับบาวเซ Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดพารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็จะมา เว้าจาภาษาตัวเลขเนาะค่ะเนาะมาอัปเดตเนาะค่ะสำหรับปู่ที่ทุกคนรอคอยเนาะค่ะเนาะ เจพัดก็ได้ไปตามมาให้แล้วเนาะค่ะ
ครับ
มื้อวานนี้เนาะค่ะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ลงเพราะว่าปู่เพิ่นบ่อนุญาตให้เฮาถ่ายทำอยู่วัดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บัดที่นี่เจพัดก็เลยมาฮอดบ้านแล้วจังสิลงให้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ ย้ำเนาะค่ะเจพัดย้ำ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะไก่พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ถ้าชอบก็ กดติดตามเจพัดก็ฝากกดติดตามช่องเจพัดพารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ช่องบ้าวเส Channel กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เจพัดไปเนาะค่ะเฮาก็มาเบิงตัวเลขเนาะค่ะของปู่ ที่เพิ่นตั้งฉายาว่าปู่07เนาะค่ะ ปู่07ที่ ทุกคนก็รอคอยเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าสูตรคำนวณ07เนาะค่ะ ชุดตัวเลขมื้อนี้ที่เจพัดไปเอามาก็เป็นชุดคำนวณเนาะบ่าวเส
ครับ เป็นชุดคำนวณของปูนะครับ
เป็นชุดคำนวณเนาะค่ะเนาะย้ำเนาะค่ะบ่แม่นชุดอื่นแต่อย่างใดเป็นชุดคำนวณย้ำเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขเป็นชุดคำนวณแต่ว่าเพิ่นก็คำนวณเข้าเด้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะ
ชุดของปูมันจะเข้าอยู่ตลอดนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ
แม่นจ้ะ เจพัดก็ได้ไปเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่คือเป็นลายมือของปู่เด้อค่ะเด้อ เป็นลายมือของปู่ นี่ค่ะ เป็นลายมือปู่ ปู่เพิ่นก็อันนี้คือเป็นงวดที่แล้วเนาะค่ะที่เพิ่นคำนวณได้เนาะค่ะ
ครับ
ส่วนข้างล่างนี่คืองวดปัจจุบันนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
นี่เนาะค่ะนี่จะเป็นงวดนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่คือลายมือของปู่เด้อค่ะ
ครับ
เพิ่นเขียนให้มาเจพัดได้ขอเพิ่นมาเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
นี่นะคะ นี่ก็คือ ชุดสูตรของเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
แล้วปู่ก็จะ นี่มาให้เนาะค่ะเนาะนี่
ครับผม
ค่ะนี่ให้เบิ่งประกบกันนี่เป็นลายมือปู่เด้อค่ะเด้อเจพัดบ่ได้เขียนเอา เพิ่นจะเขียนให้ปู่07เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ปู่07แล้วก็มี ลางนะคะลางอย่างเดียว71 81 01เอ้ย08เนาะค่ะเนาะ71 81 80เจพัดก็เว้าผิดขออภัยเด้อค่ะว่า08ว่าซั่น
นะครับ ปูก็ลงวันที่นำอยู่นะครับ
จ้าวันนี้คือวันที่เนาะค่ะเนาะ วันที่16เดือน3 65เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วบัดนี้ปู่เพิ่นก็เน้นย้ำให้ที่80เนาะค่ะปู่เพิ่นย้ำว่า80เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นสูตรเพิ่นลงมาตัวนี้เนาะค่ะงวดก่อนก็ลงตัวนี้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ
ครับ
งวดก่อนก็มาลงตัวนี้เพิ่นก็จับตัวนี้เนาะค่ะเนาะ งวดนี้มันก็มาลงคือเก่า ลงตัวนี้คือเก่าเพิ่นก็เลย มั่นใจว่าเพิ่นก็เลยแบบมั่นใจว่า 80 แต่ว่าเพิ่นก็ให้
ครับ
71 81 8แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ปู่มั่นใจเนาะค่ะ
ครับ
นี่คืองวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 เนาะค่ะ
ครับผม
ปู่07นี่คือลายมือของเพิ่นเพิ่นบ่ให้อนุญาตให้ไปถ่ายทำก็ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ครับ
ก็เบิ่งเอาว่าถ้าผู้ใดเป็นเพิ่นก็จะรู้เนาะค่ะนี่
วิเคราะห์พิจารณาครับผม
จ้า แต่ย้ำนะคะเจพัดย้ำ FC ย้ำว่า เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะค่ะตัวนี้
ครับ
บ่แม่นเลข อย่างอื่นอย่างใดเป็นคำนวณโดยตรงเนาะค่ะ
ปู่ก็บอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ
นี่ จ้า แต่ว่างวดว่างหันกับเขาคำนวณเนาะ
ครับเขาครับ
เขาคำนวณค่ะเพราะว่าตัวนี้คือคำนวณนะคะเลขชุด6070งวดที่แล้วคือคำนวณอันนี้ก็มาตกคือเก่า ปู่เลยมั่นใจ80เนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง กะแคปเนาะค่ะแคปหน้าจอ
ครับผมแคปหน้าจอเลยครับ
จ้า
ครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของปู่07เนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นเข้ามา2งวดแล้วเด้อค่ะ ลางเนาะค่ะเพิ่นปู่เพิ่นเน้นให้ลางเนาะค่ะเนาะ กะนี่เป็นแนวทางสำหรับปู่07ที่เจพัดพารวยกับบ่าวเส Channel ได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะกดติดตามให้นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ